ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมฮานอยเนาะฮานอยเมื่อวานนะ ก็ดีใจกับคนที่ตามด้วยนะครับเนาะแต่บางคน <laughs> อาจจะช็อกกับหวยรัฐบาลไทยนะครับออกแบบนั้นนะ หกสองหกอ่า ก็คิดไว้ว่าจะเบิ้ลหามอยู่นะครับก็มาตามเป้า แต่ว่าตัวเจาะสองเก้าเก้าสอง หลุดนะครับเก้ากับหัวเป็นหกนะครับก็น่าเสียดายจริงๆนะครับ อืมผมเน้นสามชุดเก้าหกเก้าสอง เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่นะครับออกที่หกสองเนาะ อ่ะไม่เป็นไรมาแก้มือฮานอยนะเมื่อวานเนาะให้วิ่งรูดสองกับสามเฉพาะกิจเด่นสาม สี่ ห้า หกมาทั้งคู่นะครับก็ เฉพาะกิจออกไปที่แปด แปด สามนะครับอ๋อก็เกือบ แตกสามตัวนะครับจับแปด สามก็มาชุดสองตัวนี้นะครับแปด สาม แล้วก็มีอะไรอีกให้เด่นสามนะสามมาจริงๆนะครับเมื่อวานเฉพาะกิจ แล้วก็มีห้าออกเก้าห้านะครับ เก้าห้านะครับเมื่อวานอ่ะ ส่วนรอบอื่นนะครับวิ่งรูดมีอะไรมีสอง สองมาอืมสองทั้งสามอะไรเมื่อวานนะครับวิ่งรูดนะครับทั้งสองทั้งสามมีให้เห็น นะครับ สองเยอะกว่าสามนะเมื่อวาน อ่ามีอะไรบ้างนะ นะรวมเมื่อวานไล่มาเลยแปดสามสามแปดนะครับที่ผม ให้เฉพาะกิจ เพราะว่าให้จับตัวนี้ไปเล่นเฉพาะกิจเลยเพราะอ่า เพราะตัวเดียวกันนะมันเด่นก็เด่นตัวเดียวกันผมก็เลยจับ จับแค่สามตัวให้ก็คือยกจากนี่มานะครับนะสามแปดนี่มาประเดิมนะครับแปดแปดสาม แล้วก็ออกล่างเก้าหกล่างเก้าห้าไม่มีนะครับ ก็ไปหนึ่งสองเข้าตัววิ่งรูดนะครับกาชาตินะกาชาติ อ่ามาสองสามสามสองนะครับออกพศเกิดแอดอีกแล้วนะครับสองสามสามสองนะครับนี่ สามแปดสองสามนะมาเลยนะ ไปออกพิเศษสี่ห้าสี่ศูนย์แล้วก็หกหนึ่งหกหนึ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือ ออกตรงนี้แทนนะครับหกหนึ่งล่างอ่ะ เราไปออกหกหกเจ็ดไปออกเก้าสองล่างนะครับปกติ ปกติออกเก้าสองล่างก็คือ มันเกิดสองเก้านะครับที่ผมเป็นเน้นรัฐบาลไทยด้วยนะครับเก้าสองมาออก นอยนะครับอืมใครตามวันเกิดแอดสองเก้าเก้าสองปังนะครับแล้วก็จะมีอายุสี่สิบสามนี่มาบ่อยแล้วก็เมื่อวานพศเกิดสองสามนะครับอ่ะ มาให้เห็นนะครับทั้ง วันเกิดแล้วก็พศเลยนะครับ ไปรอบ V รอบ V ออกหกศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดเมื่อวานเข้าเลขทูบนะครับในกลุ่มไลน์นะครับศูนย์แปดมีให้เห็นเกือบทั้งคืนนะครับเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าอีกหรือเปล่าศูนย์แปดนะอืมเมื่อคืนศูนย์แปดมาบ่อยมากนะครับศูนย์แปดตรงๆด้วยนะ อืมไม่ได้จับศูนย์แปดกันนะครับแต่ใน YouTube ไม่ได้ลงนะผมลงแค่ในกลุ่มไลน์นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มไลน์ทักได้นะครับ <laughs> อ่ะแล้วก็มีสองห้านะครับตัวนี้ สองห้านะครับเข้ารอบ V ล่างนะครับสองห้า สามแปด สองสามไม่ขี้เหร่นะครับ เนาะ อ่าผมจะเน้นเฉพาะกิจให้ปังก่อนเลยเฉพาะกิจกับกาชาดนะ อ่าก็มาตามเป้านะครับสามแปดแล้วก็มาสองสาม เนาะ อืมสองรอบนี้ จะเป็นกำลังใจให้ <laughs> สำหรับคนที่ลุ้นนะครับถ้ารอบแรกไม่มานี่คือใจแป้วนะครับ นะไปหลุดเฉพาะกิจนะ <laughs> อ่ะก็ไปปิดท้ายสองห้านะครับอืม เข้าสามตัวนะเก้าตัวเนี่ยเข้าสิบตัวนะมีสามสี่เมื่อวานไม่มานะครับ ก็มาเกือบครบนะครับเลขเกี่ยวกับแอด สองสามไม่มีสามสี่โอเค สำหรับวันนี้นะครับวันนี้มาดูวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดสำหรับหน่วยรวมมีอะไรบ้าง วิ่งรูดวันนี้นะครับผมวางไปที่ ตัวนี้ครับ ผมชอบเจ็ดกับแปดนะวันนี้ตรงกับวันพระนะครับวันนี้เออมีใครไปทำบุญหรือเปล่านะครับนะก็โอเคนะครับใส่บาตรทำบุญ นะครับ วันพระของเราวันนี้เจ็ดแปดมีให้เห็นแน่นอนนะครับเพราะเป็นวันพระนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดกับแปดนะครับมาดีเลขเจ็ดเป็นเลขที่ผมชอบนะครับเจ็ดแปดงวดนี้รัฐบาลไทยไม่ได้จับเจ็ดให้โอ้เสียดายมากเลยเจ็ดแปด <laughs> อ่ะนึกว่าจะออกสองเก้าเก้าสองนะครับไม่มามาออกสองหก วันเกิดแอดนะอืมเสียดายนะครับเจ็ดแปดนะครับวันนี้มีเห็นแน่นอน นะครับ ส่วนนอยรวมบางคนถามมานะครับว่านอยรวมมีอะไรบ้าง ก็ไล่ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยก็ได้เพราะว่าตัวเลขมันก็จะเหมือนกันนะครับเฉพาะกิจพิกาชาดพิเศษปกติ vip อันนี้อ่ะลงอันนี้ผมเขียนให้เลยนอยรวมมีกาชาดพิเศษพิเศษปกติ vip บางทีผมก็เขียนแค่ตัวเดียวผมไม่ได้ลงเฉพาะกิจตรงนี้เพราะว่าก็คือตัวเลขตัวเดียวกันก็นำมาเล่นเฉพาะกิจเลยนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับ เป็นรอบหัวค่ำนะครับ โอเค ตัวเจาะก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวเจาะนะครับสำหรับนอยรวมก็จะมี เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้า แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับ อ่ะก็จะมี เจ็ดสามนะครับ แปดสามนะครับแล้วก็มีห้าสามนะ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสองแปดสี่แปดห้าเจ็ดสามแปดสามห้าสามนะครับ เน้นเจ็ดกับแปดห้าสามมาจากไหนอ่ะเป็นเลขไหลวันนี้ วันนี้จับตาดูเลขอาจจะไหลตาม นะครับอาจจะมาเลขไหลนะครับคือเลขไหล <laughs> บางคนจะงงกับเลขไหลอ่ะแต่ มันก็เป็นแนวความ คิดอีกแบบหนึ่งนะครับการ สังเกตเลขนะครับเลขไหลวันนี้อาจมีให้เห็นนะครับ จำไว้ให้ดีเลขไหลถ้ามาเนี่ยอาจจะไหลยาวนะครับพวกนี้อาจจะมานะครับวันนี้มีเลขไหล ให้เห็นแน่ๆนะผมมองดูจากตัวเลขแล้วนะครับ มีอะไรขัดตกบกพร่องอีกไหมอ่ะโอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อ่ะ ส่วน สามตัวนะครับผมจับอะไรบ้างสามตัวผมชอบไปที่ ตัวนี้ครับ เจ็ดแปดห้านะครับ เจ็ดแปดห้าแล้วก็ อะไรอีกสักตัวหนึ่ง ตัวเดียว <laughs> อ่ะ จับแค่ตัวเดียวนะครับหน่วยรวมชอบเจ็ดแปดห้านะครับ เจ็ดแปดห้าอีกตัวหนึ่งพอได้ไหม นะเดี๋ยวดูก่อนนะ เจ็ดแปดห้าแล้วก็จะมีอ่า แปดห้าสามนะครับเจ็ดแปดห้ากับแปดห้าสามนะครับอาจจะมีให้เห็น นะครับอ่ะ ส่วนส่วนส่วน ส่วนเฉพาะกิจเด่นอะไรมาดูเฉพาะกิจก่อนนะครับก่อนที่จะไปเน้น เฉพาะกิจวันนี้เด่นไปที่ เจ็ดแปดเหมือนกันแล้วก็ สี่ เจ็ดแปดแล้วก็สี่ห้านะครับ เจ็ดแปดแล้วก็สี่ห้านะครับนะ เจ็ดแปดสี่ห้า อ่ะมาดูตัวเจาะนะครับตัวเจาะของเฉพาะกิจนะครับก็จะมี ชุดเด่นก่อนนะครับ เด่นเฉพาะกิจนะครับว่าผมจะเน้นอะไร ผมจะเน้นไปที่ ตรงนี้ผมไม่มีเจ็ดสามหรือเปล่าผมพลาดเจ็ดสามด้วยหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออมีมีมีนึกว่าไม่มีเจ็ดสามนะครับตรงนี้ เด่นนะครับก็จะมีนะ เจ็ดสอง แปดสองนะครับ เจ็ดห้านะครับ แปดห้านะครับ เอ่อ แล้วก็ ห้าสามนะครับอันนี้คือเด่นของเฉพาะกิจนะครับ ส่วนตัวรอง ตัวรองของเฉพาะกิจนะครับ ตัวรองก็ยกมาทั้งนี้หมดเลยนะครับ รองก็คือ ยกมาทั้งหมดเลยนะครับก็จะมี เจ็ดสี่นะครับ แปดสี่นะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดสาม อ่า มีอะไรอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อ่ะนี่ก็คือตัวรองนะครับ แต่ถ้าจะกันนะครับกันก็คือ ตัวนี้ เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับตัวกันนะครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ ถ้าใครไม่กันก็ก็ได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ นะสำหรับเฉพาะกิจนะก็ไม่มีแปดสามเพราะแปดสามเมื่อวานมาไม่น่าจะซ้ำตัวเดิมนะครับ ถ้าซ้ำตัวเดิมก็อืมอ่ะ อันนี้คือตัวกันจะมีหรือเปล่านะครับอ่า ตัวเน้นเฉพาะกิจนะครับผมจะเน้นไปที่เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดห้า แปดห้า ห้าสามนะครับชุดสามตัวนะครับผมจับไปที่ หนึ่งแปดสองนะครับแล้วก็ หนึ่งแปดสอง กับอืมอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดสองนี่มาบ่อยนะครับ หนึ่งแปดสอง กับเอ่อ ตัวนี้ให้แล้วกัน หนึ่งแปดสอง เจ็ดแปดห้าชุดเน้นนะครับก็จะมีแปดสอง เจ็ดสอง เจ็ดห้าแปดห้าห้าสามนะครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับเน้นหนักอยู่ที่ห้าชุดนี้นะครับนอกนั้นเป็นตัวกันนะครับ ส่วน รอบอื่นนะครับนอยรวมกาชาดพิเศษปกติ vip เขาก็จะเด่นไปที่เจ็ดกับ แปดเหมือนกันนะครับ เจ็ดกับแปดตัวเจาะนะครับก็ จะ เด่นไปที่ แปดห้านะครับ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองเจ็ดห้าแปดห้า ก็มีแปดสองนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับเจ็ดสองเจ็ดห้าแปดสองแปดห้า นะของน้อยอื่นแล้วก็จะมี เออเจ็ดสามนี่ยังไม่โผล่มาสักทีนะครับจะมาหรือเปล่า ไม่แน่นะครับเจ็ดสองเจ็ดห้าแปดสองแปดห้าแล้วก็ ฝากตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งนะครับก็คือ แปดห้าสามนะครับน่าจะมีให้เห็นนะครับห้าตัวนี้เจ็ดสองแปดสองเจ็ดห้าแปดห้าห้าสามซึ่งมันก็อยู่ในชุดนี้เหมือนกันนะครับเฉพาะกิจก็เด่นเหมือนกัน รอบอื่นก็เด่นคล้ายๆกันนะครับอ่าสามตัวจะมีเจ็ดแปดห้าที่เหมือนกันแล้วก็หนึ่งแปดสองที่ผมแถมแถมพิเศษมาให้อีกนะครับของ อืมเฉพาะกิจนะครับผมกลัวมันชอบมานะครับหนึ่งแปดสองก็เมื่อวานออกแปดสาม วันนี้อาจจะออกแปดสองก็ได้นะครับหนึ่งแปดสองมาบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จับให้นะครับแล้วก็ถ้าจะเพิ่มพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือแปดห้าสามมาเล่นเฉพาะกิจด้วยเลยก็ได้นะครับก็จะเป็นสามชุดนะครับเพราะอันนี้ชุดเดียวกันนะครับเจ็ดแปดห้าแล้วก็จะมีหนึ่งแปดสองที่ผมเพิ่มขึ้นมานะครับแปดห้าสาม ตรงนี้เอามาเพิ่มนี้ก็ได้เพราะว่าห้าสามมันอยู่ในชุดเด่นเหมือนกันนะครับอันนี้เก็ตนะครับจบเลยนะครับ โอเค เฉพาะกิจเด่นเจาะไปเจาะเด่นสมมติเฉพาะกิจจะไม่ค่อยพลาดนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นแปดหรือเจ็ดนี่แหละ แปดน่าจะมีให้เห็นนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเลขห้าที่ผมชอบนะครับ แปดกับห้าอาจจะออกแปดห้าเลยก็ได้ <laughs> โอเคนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับ